สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 11 เมษายน 2566 นะครับจากกรณีประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ชี้แนะว่าเวลานี้สหภาพยุโรปควรที่จะดำเนินการรวมตัวกันนะครับกลายเป็นขั้วที่ 3 เป็นอิสระจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็จากจีนนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องดังกล่าวนั้นล่าสุดมีความไม่พอใจเกิดขึ้นจากทางด้านสสของเยอรมนีโดยทางด้านนอร์เบิร์ต เรเกนนะครับสสเยอรมนีคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนีได้ทวีตข้อความบอกว่ามาครงได้จัดการเปลี่ยนการเดินทางเยือนจีนของเขากลายเป็นการก่อรัฐประหารด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อสีจิ้นผิงและเป็นหายนะด้านนโยบายต่างประเทศสำหรับยุโรปอย่างยิ่งพร้อมบอกว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสเริ่มโดดเดี่ยวตัวเองออกจากยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆในวิดีโอที่โพสต์บนทวิตเตอร์นั้นอีกคนหนึ่งก็คือมาโก รูบิโอ สมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐก็นำไปเปรียบเทียบกับความขัดแย้งในยูเครนซึ่งทางเอ็มมานูเอลมาครงหวังเกณฑ์ความช่วยเหลือจากจีนถ้ายุโรปไม่เลือกข้างระหว่างสหรัฐกับจีนในประเด็นไต้หวันเมื่อนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ควรเลือกข้างในประเด็นยูเครนเช่นกันวุฒิสมาชิกสภาของทางด้านพรรครีพับลิกันก็กล่าวนะครับว่าเวลานี้เอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นเองเนี่ยครับก็กำลังมีความคิดที่จะเรียกว่าถูกตีเกินความเป็นจริงนะครับในการที่จะดำเนินการแยกตัวเองออกจากทางด้านยุโรปนั่นเอง บรรดาเสียงโวยวายจากบรรดานักการเมืองของสองฝากฝั่งนั้นเนี่ยครับก็เกิดขึ้นในขณะที่ความเชื่อมั่นระหว่างทางด้านสหรัฐกับฝรั่งเศสนั้นเนี่ยอาจดูเหมือนว่าลดน้อยถอยลงแต่ในขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวก็บอกว่ารัฐบาลของโจไบเดนเองนั้นยังคงมีความมั่นใจในความสัมพันธวิภาคีอันยอดเยี่ยมที่มีกับทางด้านฝรั่งเศสนอกจากนี้แล้วจอห์นเคอร์บี้ยังอ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างโจไบเดนกับมาครงและบอกว่าทั้งสองประเทศนั้นกำลังทำงานร่วมกันในประเด็นต่างๆอย่างมากมายหนึ่งในนั้นรวมถึงปฏิบัติการทางทะเลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมาครงนั้นแนะว่ายุโรปซึ่งพึ่งพากองทัพสหรัฐอเมริกามากจนเกินไปในการคุ้มครองด้านการทหารนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ควรกลายมาเป็นมหาอำนาจขั้วที่3นะครับความพยายามของมาครงในการปลีกตัวออกห่างจากพันธมิตรของสหรัฐในยุโรปจากประเด็นนี้นะครับก็เกิดความตึงเครียดพอสมควรนะครับแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นทางด้านบรรดานักการเมืองในเยอรมนีนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมารุมต่อว่าเอ็มมานูเอลมาครงนะครับที่บอกว่าไม่ควรที่จะต้องเป็นบริวารของทั้งสหรัฐและก็จีนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วสหภาพยุโรปนั้นมองว่าพวกเขายังมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะด้านความมั่นคงนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปซึ่งเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเสียงต่างๆในยุโรปนั้นเริ่มที่จะมีความแตกแยกแตกต่างกันพอสมควรหลังจากที่สถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยถูกลากยาวเกินเวลา1ปีมาแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ